มาครับพี่น้อง ช่วงนี้เริ่มหน้าหนาวแล้ว บ่าวสกลก็สิพามาเก็บพืชผักสวนครัวพี่น้อง โอ้ นี่ละ หน้าหนาวหน้าฝนมันก็สิหกจังซี่ละนะครับ ถ้าไผเคยเบิ่งคลิปบ่าวสกลตอนหน้านั้นนะครับ แปนไปหลายนะครับ พอถึงฤดูนี้มันก็สิหกแบบนี้แหละพี่น้อง บ่กล้าฮอดย่างเข้ามานะครับ ย้านงูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมนะครับ โอ้ย อย่าว่าบาป ได้หยังแน่นี่ ได้บักถั่วอยู่สามสี่หมาก บักเขือแน่ แล้วก็บักพริกพี่น้อง หาเก็บไปแล้วเนาะ นี่ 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 เห็นแล้ว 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 บักเขือพี่น้องนี่ ส่ำนี้ก็เอาดิบาดนี่ แต่ก่อนหลายหลายบ่กล้าเอา ส่ำนี้เอานะครับ มาหาเก็บพี่น้อง หาเก็บ มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็สิประมาณนี้แหละครับ ต้นโหระพอกโหระพา โอ้ย มันก็อยากแก่แล้วบักเขือพี่นะ มันบ่มีคนเห็นพี่น้อง พี่ บ่มีคนเห็นพี่นะ พี่ โอ้ย มันมาลี่พี่ เอาคือเก่าพี่น้อง ไว้เฮ็ดแกงเขียวหวาน โอ้ย พี่ได้หมากนึงพี่ โอ้ ตะ ตะ โอ้ย มันไผล่ะสิเอาไปเฮ็ดกินนี่ฮะนี่ เหลืองไอ้ไล่บัดนี้เขาก็เอาไปเฮ็ดอันหยังล่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว เอ้า โอ้ย พี่ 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 อู้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่หนึ่งหมาก อู้ พี่อีกหมากหนึ่ง มันแก่บ่ล่ะ โอ้ หมากนี่อยากแก่ดินี่พี่น้องเนาะ แก่บ่พี่น้อง หมากนี่ พี่น้องว่าแก่บ่ ตึง แก่ก็เอา นี่ มันบ่มี หายากในช่วงนี้พี่น้อง เอา นี่นะครับ สวนที่ปลูกไว้นะครับ มันก็จีหกแน่ บักหุ่งก็มีอยู่พุ่น พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง เอา เบิ่งเอานะครับ ตอนนี้ก็หาเก็บได้หลายอย่างแล้วล่ะพี่ มีบะถั่วบะหยัง ก็สิไปเก็บบักพริก นี่พาไปเก็บบักพริกก่อนนะครับ สำหรับไอ้ตะคอกตะไคร้ก็มีอยู่ นี่พอได้อยู่ได้กินอยู่ตะไคร้ แต่ว่ามันไปยากนี่ไหมพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เว้าทันทีนะ มันก็ย้านอยู่ดิ งูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมเนาะ อุ๊บ โอ้ย วางไว้ก่อนดอก วางไว้ก่อนเด้อพี่น้อง วางไว้ก่อน นี่ วางไว้นี่ล่ะ เอา มาเบิ่งก่อนบัดนี้ มีหยังแน่ นี่บักถั่ว อันนี้ผักอีตู่ นี่บักถั่ว นี่ นี่ ส่ำนี้เขาก็เก็บ นี่พี่น้อง นี่ นี่ ของดีนี่ มันอยู่ในป่าในดงพี่ โอ้ พี่ดิ พี่ดิ นี่ อีกอันหนึ่งพี่ มันก็อยากหกแน่ โอ้ พี่ดิ พี่ดิ ว้าย รุ่นนี้เขาก็บ่กินแล้วเนาะ มันเฒ่าแล้วพี่น้อง ย่ำก็บ่ขาดอะ โอ้ นี่เด้ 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 อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ ส่ำนี้มันพอกินอยู่บ่พี่น้อง นี่ ส่ำนี้พอกินบ่ อย่าเว้าดังเลยพี่น้อง บ่าวสกลสิเสื่องไว้ก่อน เอ้า สิมีคนมาเห็นบ่ หยัด โอ้ย ขาดจ้อย เอ้า ขาดก็ได้เอาตัว เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง ไปนึ่ง ไปนึ่ง พี่ บาดนี้ก็สิเก็บบักพริก เอ้า เก็บบักพริกแดงก่อนพี่น้อง นี่ เก็บก่อน เก็บก่อน บ่ค่อยได้เข้ามาสวนปานใด มันก็หกแน่นะครับ ธรรมดาแล้วครับ หน้าฝน หน้าฝน มันก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว แดงจึ่งขึ่ง พี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง ครับ มาเด้อ มา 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 เหี่ยวมาแล้วนั่นน่ะ อ้า เกือบพี่น้อง เกือบพี่น้อง โอ้ย ว่าสิจอบว่าซั่น ย่างมาพอดีพี่น้อง โอ้ย สะดีบ่าวสกลบ่เสียงดังเนาะ จะได้เห็นงูเหลือมหรือว่างูจงอาง <laughs> ว่าไปพี่น้อง เอ้า โอ้ย เกือบ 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 เอ้า โอเคครับ หาเก็บบักพริกบักข่าก่อนเด้อครับ บัดนี้คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง มีคนมาเห็นแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิมาเก็บนำ บัดนี้เว้าเล่นนะครับ สุดท้ายแล้วก็กินอยู่นำกันคือเก่าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แรงงานไทยในอิสราเอลครับ